สวัสดี พบกับนางสาวแนนซี่ ขอนำเสนอ การใส่ปุ๋ยในข้าวโพด เคล็ดลับที่ไม่ลับอีกต่อไป ใส่ปุ๋ยยังไงให้ได้ผลผลิตดี step ที่ 1 พบกับสูตร 16-20 ตาใบไม้คู่โลก หรือตาเหรียญทอง ใส่รองพื้นรอบแรก step ที่ 2 พบกับสูตร 18-4-5 ตาใบไม้คู่โลก หรือตาเหรียญทอง ใส่เร่งต้นบำรุงใบ step ที่ 3 พบกับสูตร 15-3-21 ตาใบไม้คู่โลก หรือตาเหรียญทอง ใส่เร่งฝัก ฝักงามฝักใหญ่ การใส่ปุ๋ยที่ดีมีชัยไปกว่าครึ่ง เพราะเราคัดสรรแหล่งแม่ปุ๋ยจากทั่วโลก เพื่อให้ได้วัตถุดิบคุณภาพดี ในการผลิตปุ๋ยที่มีคุณภาพ สู่มือเกษตรกรไทย ขอบคุณที่รับชมนะคะ สุดท้ายนี้ฝากติดตามเพจปุ๋ยแนนซี่ และท่านสามารถเป็นเพื่อนไลน์กับสาวแนนซี่ได้แล้วนะ add เลย ID ไลน์ @NINE หรือสแกน QR Code ที่หน้าจอนี้ได้เลย เพื่อรับข้อมูลข่าวสารที่ดี จากนางสาวแนนซี่ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรา ปุ๋ยแนนซี่ทุกเม็ดคือปุ๋ยพืชเขียวเต็มใบมีไฮแมกกิน ปุ๋ยตาเหรียญทองและปุ๋ยตาใบไม้คู่โลก บริษัทนี้มีจำกัด เราคือผู้ปรุงอาหารของพืช ใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า เพื่อรักษาพื้นแผ่นดิน